โอเคครับ ก็หลังจากที่เราทำการ test สายเบื้องต้น test ตัวออสซิลโลสโคปเบื้องต้นแล้ว ขั้นตอนต่อมาคือ สมมติว่าเราต้องการวัดสัญญาณสิ่งที่เราต้องการเซตแรกๆนะครับ ที่ต้องทำก็คือการเซต การวัดสัญญาณ AC DC แล้วก็ ground นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้สมมุติว่าตอนนี้ channel 1มัน on อยู่นะครับ เราอยาก off channel 1เลยเห็นไหมครับ เราก็กดซ้ำอีกทีหนึ่งมันก็จะหายไปนะครับ นี้ผมจะวัด channel 2เมื่อ channel 2นะครับ ผมต่อกับตัว function generator เป็นรูปสายนะครับรูปสายมานะครับ ทีนี้ระดับสัญญาณก็แล้วแต่ออสซิลโลสโคปเบื้องต้นมันอาจจะอยู่ตรงนี้หรือตรงไหนก็ได้นะครับมันอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ คำถามคือเราจะต้องทำยังไง เราจะรู้ได้ไงว่าตรงนี้ระดับสัญญาณจริงๆมันเท่าไหร่ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ พอเรากดตัวนี้ไหมครับ เมนูนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ ตัว coupling ของสัญญาณนะครับ DC coupling พูดง่ายๆก็คือเราเอาสัญญาณมีอะไรมาก็คือเข้าผ่านตัวนี้ได้โดยตรงก็คือเหมือนเอาสายต่อสายเลยนะครับ ส่วน AC coupling ก็คือเหมือนกับ มันเลือกสายที่เข้าไปเนี่ยจะต้องผ่านตัว capacitor หนึ่งตัว นั่นหมายความว่าสัญญาณไฟฟ้ากระแสตรงมันจะไม่สามารถผ่าน AC ได้นะครับ ส่วน ground ก็คือระดับ reference หรือระดับ ground ที่เราต้องการเป็นยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือให้เรามาที่ coupling นะครับ ก็คือกดเมนูตรงนี้แล้วก็กดมาที่ ground ก่อนเลยอันดับแรกเห็นไหมครับ ground มันอยู่ข้างบน นะครับ ก็โดยปกติก็หยุดขึ้นอยู่กับเราว่าเราต้องการให้ระดับ ground มันอยู่ตรงไหนให้ display ให้เห็น โดยปกติถ้าเรานั้นเราก็ตั้งตรงกลางก็ได้ครับ ตรงกลางตรงนี้นะครับ หรือเรากดตรงนี้ก็ได้ผมไม่แน่ใจว่าปกติน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือตรงศูนย์นะครับ พอเราตั้ง ground เสร็จปุ๊บขึ้นอยู่กับเราว่าเรา coupling แบบไหนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผม สมมติว่าผมตั้งเป็น DC ก่อนก็แล้วกัน กรณีเนี้ยเราจะพบว่าผมตั้ง DC นะกับ AC จะพบว่ามันไม่ต่างกันเลยนะครับ DC เห็นไหมครับ AC ไม่ต่างกันเลย นะครับเดี๋ยวผมลอง measurement ใส่ค่าที่เราต้องการวัดไปด้วยนึงนะครับไอ้ measurement เดี๋ยวผมค่อยพูดอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วนะครับ เราจะวัด amplitude ก่อนก็ได้นะครับเอาตัวนี้เดี๋ยวผมขอ เอา channel 2นะครับ amplitude ครับ channel 1ช่างมันเนาะ นะครับ แล้วก็ค่า mean ก็คือ average หรือค่าเฉลี่ยบางยี่ห้อก็ใช้เป็น average โอเค ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอา frequency ไปด้วยก็ได้ frequency ไปนะครับ ตอนนี้นะครับ เราดูสำคัญคือ amplitude นะครับ amplitude ก็คือ 4.16 โวลต์นะครับนะ คือถ้าเราดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ช่องมันนะครับ 1 ช่องเนี่ยนะครับ ก็คือ 2 โวลต์นะครับใน 2 โวลต์นะเดี๋ยวค่าที่อ่านได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตอนนี้ผมจ่าย amplitude ตัวนี้ออกมานะครับ ก็คือ 2 โวลต์ peak to peak ของตัวนี้นะครับ แล้ว ประเด็นคือถ้าเราวัดค่าสัญญาณมา DC กับ AC เนี่ยเราจะพบเลยครับ ค่า amplitude 4.16 ค่าเฉลี่ยประมาณเป็นศูนย์ใกล้ๆศูนย์ก็คือ 8 มิลลิโวลต์ AC ก็เหมือนกันครับ เท่าๆกันเลยนะครับ เท่าๆกันเลยนะครับ เหตุผลเพราะว่าสัญญาณที่ส่งออกมาเนี่ยมันไม่มีส่วนประกอบของ DC ประกอบอยู่เลยนะครับทีนี้ถ้าผมจะเอามีส่วนประกอบของ DC อยู่เข้ามาเนี่ยก็หมายความว่าสมมติว่าเราเรียกว่า DC offset นะครับ ก็คือสมมติว่าผมใส่ DC offset เข้าไปเท่ากับ 1 โวลต์นะครับ 1 โวลต์หมายความว่าไง หมายความว่าตอนนี้มันมีปกติมันไม่มี DC คือ 0 โวลต์ พอ 1 โวลต์หมายความว่าไง หมายความว่าตอนนี้ระดับสัญญาณตัวนี้มันจะขึ้นมาที่ 1 โวลต์แล้วก็ขี่ไฟ DC อยู่ 1 โวลต์ ถ้าเราตั้งสัญญาณ DC เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาเลยนะครับ แล้วเห็นไหมครับ amplitude มันเท่าเดิมอยู่แล้ว เพราะเราไม่ได้เปลี่ยน amplitude นะครับ แต่ค่าเฉลี่ยเห็นไหมครับ มันจาก0เนี่ยมาเป็น 2 โวลต์ก็คือเอาตัวนี้พูดง่ายๆคือจริงๆก็ต้องทำการ integrate เนาะ หาค่าเฉลี่ยพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้กับตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเฉลี่ยกัน เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยก็อยู่ตรงนี้นะครับ ค่าเฉลี่ยในทางการวัดก็คือไฟ DC นั่นเองนะครับ เป็นระดับไฟ DC นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราเลือก coupling เป็น AC เป็น AC นะ ผลเห็นไหมครับ มันก็จะเอา filter DC ออกไป ก็จะเหลือแค่ AC เหมือนเดิมนะครับนะไม่ว่าคุณจะ offset ไปเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าเราตั้ง AC เนี่ยนะครับ มันก็จะเอาไฟ DC ออกไปนะครับ แล้วก็ถ้าเราสังเกตได้ค่าเฉลี่ยมันจะเป็นศูนย์นะครับ ค่าเฉลี่ยมันศูนย์นะครับนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ